ผู้ใดก็เจ้าเฮ็ดโครงการในหมู่บ้านขายบ่
ร้านต้มยังนี่
ร้านประจำเฮาร้านประจำ
ผู้ว่าไทบ้าน
ซื้อบ่เนาะไปไม่ค่าก็ถามมาปากแล้วต้มยังนี่
นี่ยังนี่ ต้มยัง
ต้มยำขาหมู
ต้มยำขาหมูตัวนี้
เออเอาวะ
โอ้พี่ได้ลาบ ลาบ
ลาบ
ลาบอีหยังนี่ลาบไก่ตัวนี้
ลาบไก่มันแซ่บหรอกลาบไก่
โอ้ผัดหมี่ผัดหมี่ผัดหมี่
หนึ่งปลาบ่มีบ่หนึ่งปลา
โอ้แก้ว อิหยังนี่ส้มอิหยังนี่ ส้มปลา โอ้พี่กับข้าวอย่างหลายส้มปลาทอดก็มี ไข่โอ้มีอาหารอีสานมันเฮาปิ้งปลาก็มีตัวนี้
ต้มขมต้มขมไม่เอา
ใส่
เนี่ย
เอาหยังนี่
ต้มขม
เอาต้มขมพ่อค้าเอาสั่ง
บ่มันเด้อเดี๋ยวนี้แต่ปากน้ำมันนี่มันเอาเออปากน้ำก็
เออ ให้เพิ่นตักให้เพิ่นตักให้เพิ่นตัก
ก็ไป เออปากน้ำก็
โอ้ยปากน้ำต้มเหล้าไปแต่แซ่บมากกว่า
เออ เออ
พูด
เห็นแบบแซ่บเด้อนี่มันแก้มือมาบ้านก็แซ่บ
เออ
มันจะแซ่บเนี่ย
เออปรุงแซ่บๆพ่อใหญ่จ้อยปรุงแซ่บๆเอาปรุงเลยเจ้าพ่อค้านั่นล่ะปรุง
เอาปรุงเองเอา
ปรุงปรุงปรุง
นี่เครื่องปรุงเรา
แล้วก็ปรุงไปขายเองด้วยโอ้ย
ส้มตำก็มี โอ้ยพูนใส่ขมดีขม
มียังอีกนี่นี่ไอ้ทอด
ใส่
ฮะ
เนื้อ เนื้อทอด
เอาวะ
ปลาหมึกแห้งกุนเชียงทอด เอาเลยได้เจ้า
ตำงูเงี้ยโคกบ่เนาะ
เสียวว่าท่านตำหงเงาเอาวะ
ตำบักตัวตำแตงไปตำแตงนิดนึง
เออตำแตงตำแตงน้ำ ยายหอยมาตำแตงปาดพี่ปลาดุกเราปิ้ง
ตำแตงเด้อ ตำแตง
ปลาดุกก็มี
เปรี้ยวเปรี้ยว
เออตำแตงมาเอาเอาเอายังเอาตำแตง เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
ว่าหวานมาเลย
ฮะ ตำเองรถเปียง
เอาตรงๆเด้อ
ตำเองรถ เนี่ยนี่
ปลาป่ะ
แคบหมู กินจะคน
สาม
สามเอาไปให้พ่อกันกินมันยิ้มกันอุ้ยแกงยังแกงเห็ดบ่นี่ โอ้ยแกงเห็ด โอ้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดบ่
แต่ว่า
แม่น
โอ้ยเป็นโรคเก่ากินไม่ได้
นี่ยังนี่โอ้ดอกกระเจียวลวกป๊าดมีแต่อาหารอีสานบ้านเฮามีแต่เนี่ยแซ่บๆ
ได้เวลาแล้วคือเก่าละ
โอ้ยพ่อค้าเราสิตำแตงให้กินเอาตำแซ่บๆได้อพ่อใหญ่จ้อย
เอาเลยเปรี้ยวหวาน
เอ อเปรี้ยวหวาน แซ่บร้านนี้ การันตีได้
เปรี้ยวพริกสด
อ่าผู้ใดใกล้เคียงก็มาเด้อซอยสิบเอ็ดสุขุมวิทสิบเอ็ดแซ่บอีหลีร้านนี้มีครบทุกอย่าง อาหารอีสานบ้านเฮาอาหาร
เอาละยอดเปรี้ยวหลายๆเจ้า
แซ่บๆเออ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายปลาแดก
เอาครับได้
อันนี้ไว้มัน
เอาสามหมอ
นี่ละบ่ นี่แม่ ต้ม
เอากุละห่อเอาสามหก
เออคนละห่อก็พอแล้วข้าวเหนียวนั่นน่ะ
ไม่ได้บุได้เลย
เออ
การลูก
เอาบ่
เดี๋ยวมันร้อน
เออมันห่อนก็ยังไม่ปรุง
เอาใจ
เดี๋ยวทอดบ่
เอาไอ้ตำตัวเวีย
นี่บ่
เอาหัวหน้า
โอ้โหเราก็ขายพ่อค้าก็ลบหน้าลบหลังอยู่บ้านนี่
มามาขันกันนะ
เออมีดบาท เอาตำแตงให้ก่อนนั่นแหม่ หิวข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หิวเขาหิวเขา
ทอดเงินก่อน
ตำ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 
เดี๋ยวไปเอาเงิน
ไอ้โชคฝีมือเองหมดนะ
อ่า
ครับ
โอ้ เนี่ย
เนี่ยทอด
เดี๋ยวทอดเดี๋ยวทอด
โอ้ปลาแดกไหม โอ้ปลาแดกแก้วปลาแดกไหมไม่ต้องจำเลยวะ แต่เสียเว้ยปลาแดกแก้วปลาแดก เจ้ายังไปเนี่ยอะไรนั่นน่ะ
เนี่ยทอด เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ได้ผมจำไม่ได้
ถ้าสมตำว่าได้ มาจ่ายเงินเพิ่นก่อนแน่ล่ะจังไปนั่นน่ะ ตำแตงตำแตง เนี่ยของเสียบตัวนี้ตำแตง
โอ้โอ้ใช่แลนหนี
แว่นฮ้อนแล้วบ่นั่นน่ะ ใส่ปลาแดกโอ้มีฮอดเงี้ยน้ำมะขามเปียกตัวนี้ โอ้ปลาแดกแม่ปลาแดกมาแต่ไสต้มมาแตะบ้านนะ
ต้ม ต้มเองต้มเอง
ต้มเองโอ้ปลาแดกต้มมาแตะบ้าน
ต้มบ้าน ต้มนะจ๊ะไม่ใช่ปลาแดกสด
โอ้ต้มมาแตะบ้านเลยตัวนี้หอมห่วยๆเลย
อืม มามามาเอฟ
เออ ตำแตง
ซี เอฟ ซี มาเลย
สั่งตรงมาจากร้อยเอ็ด ว่าเราไปจะมันสิขมเลยนะขมบ่
มา
บ่ขมบ่
ตรวจแล้ว
แตงบ่ขมโอ้
ถ้าผม
เอ้ยยวบบาดนี้ครับ
ครับ แล้วสุดา
ใส่น้ำตาลปี๊บนะ หอมตัวละ ย่างหอมวะ โอ้ไปแต่กินแล้วล่ะพ่อจ้อย
อืม
โอ้ใส่หยังใส่ปูหน้าน้ำ
แน่นอน
ปูหน้า
เอาเส้นถ้วยมาเนี่ย
ได้ถ้วยครับ
แซ่บแน่นอน
อร่อยแน่นอน อร่อยแท้แน่นอนเอาถ้วยเอา เอาใส่ถ้วยเอา
เผ็ดจังหน่อย
แซ่บแล้วล่ะหอมแล้วล่ะหอมปลาแดกล่ะ
อืม
ตำนี่ก็แซ่บแล้วล่ะ
โอ้ยหยอมลงไปว่ะนี่ก็ตอนนี้ไง
เออนี่ละตอนนี้ไงนี่ละกินกินแซ่บ
อืมเอา
จังได้ยำนี่จังหน่อย นะ ฮะ
เอาสามหัวกันเดี๋ยวเนาะถือไว้ตัวเดียว
เอานี่เอาเอา เอานี่ไปน้ำตำแตงเดี๋ยวสิยกไอ้
บ่
ไอ้ต้มไปน้ำ
เอาสามหัวกัน
นี่เด้
ไปแล้วบ่
บ่เดี๋ยว
นี่ต้มมันห้อนแล้วนี่มันไปปรุงก่อนนะ
ยังไง
เนี่ยทอดสอง
หกสิบ
เจ็บหมูหนึ่ง
แปดสิบ
เบิ่งมาปรุงต้มนี่ไหมเนี่ย
แปดสิบเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวออกก็นี่แม่เอาหนึ่งนี่
หกสิบแปดสิบ
เอา เอาปรุง
ปรุงกันดิพี่จะ
ฮะปรุงแล้วบ่
ปรุงแล้วพี่จะใส่ถ้วยไว้ดิ
โอ้ปรุงแล้วไปลวกเอาใส่ผักให้นี่ เจ้าบาทล่ะ ได้เป็นไรเงิน
ต้มละหนึ่ง
ฮะ
ตำบักแตงต้ม
เออต้มตำบักแตง
เนี่ยทอดสอง
อ่าโอเคละตักใส่ถ้วยมาไปกินน้ำกันมาเนี่ยอ้าวฝาก
ใจเย็นๆ
แคบหมูหนึ่ง
อ้าวฝากยังถึง เอฟ ซี
โอ้
เอา เอฟ ซี เลยเร็ว
อ่าแบบนี้เด้อพี่น้องกินข้าวคือเขาหมดเนี่ย
ฝากถึง อ่า
ฝากให้ติดตามกดไลค์กดแชร์นะ
กินแซ่บบ่มื้อนี้กินแซ่บ
โอ้แซ่บ
กินมาเด้อข้าวกินข้าวแซ่บๆน้ำกัน
ร้อยเก้าสิบ
อ่าโอ้ยบอกย่างหลายอย่างร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งตัวนี้
อ่าแถม
เอาไปเลยสองร้อยบ่ต้องทอน
ขอบคุณครับโอ้ใจดีเอาเอา
อ่า อ่า
เอาถือเองครับ
อ่ามาเด้อผู้ใดใกล้เคียงสุขุมวิทสิบเอ็ด ร้านรถเข็นบ้านเฮาและร้านบ้านๆผู้ใดสนใจอยากกินของแซ่บก็มาเด้อครับอาหารบ้านๆเฮา
ปลาส้ม
มีทุกอย่างร้านนี้อ่าเจ้าของร้านมันใจดีนำรถแลกแจกแถม
เดี๋ยวมาเพิ่มไปอีกก่อน
เอ่อครับสวัสดีครับ
เอาเอา